สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาเรียนกันต่อนะครับ ในเรื่องของอสมการค่าสัมบูรณ์นะครับ <coughs> ตอนนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ ตอนแรกเราพูดถึงอะไรไปบ้างนะครับ เราขอทวนนิดนึงก่อนละกันนะครับ เผื่อว่าใครลืมไปแล้วนะฮะจะได้ต่อติดเนื้อหานะครับ เพราะว่าเนื้อหามันต่อกัน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำเกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์นะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของด้านซ้ายติดค่าสัมบูรณ์แล้วก็ด้านขวาเป็นตัวเลขนะครับ ในตัวเลขเนี่ยเราจะแบ่งเป็น สามกรณีด้วยกันนะครับ กรณีหนึ่งก็คือว่า ข้างขวาเป็นตัวเลขที่เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เนี่ยมันจะทำได้สองแบบก็คือว่า เออไม่ใช่ทำได้แบบเดียวแหละก็คือใช้เส้นจำนวนนะครับ ในการหาคำตอบ นะครับ <coughs> ขอโทษที นะครับ เอ่อแล้วก็กรณีที่สองก็คือว่าตัวเลขติดลบนะตัวเลขติดลบเนี่ยเราจะใช้วิธีพิจารณาเครื่องหมายเอานะครับ เนื่องจากว่ามันมันแก้ไม่ได้นะครับ ไอตัวสมการเอ่อตัวอสมการที่ด้านซ้ายติดค่าสัมบูรณ์แล้วด้านขวาเป็นตัวเลขลบเนี่ยเราจะต้องดูเครื่องหมายเอาว่า มันจะเป็นอสมการที่ เป็นจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงก็จะตอบเป็นเซตของจำนวนจริง R นะครับ ก็คือเป็นได้ทุกจำนวน แต่ถ้าเกิดว่าอสมการไม่จริง เราก็จะตอบเป็นเซตว่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในกรณีสองกรณีก็คือเป็นศูนย์กับเป็นลบนะ อย่างเงี้ย ข้อหนึ่งเนี่ยคือกรณีที่ข้างขวาเป็นศูนย์ส่วนข้อสองเนี่ยข้างขวาติดลบนะครับ ในข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะครับ นะอันนี้ถ้านักเรียนดูก็จะเห็นว่า มีข้อสามข้อสี่แล้วก็ข้อหกนะครับที่ข้างขวาเป็นศูนย์เราก็จะใช้วิธีการเขียนเส้นจำนวนนะครับ แต่ข้อห้าเนี่ยมันมีการย้ายข้างแล้วข้างขวาติดลบ อันนี้ก็ใช้วิธีพิจารณาเครื่องหมาย นะครับ อันนี้ก็คือสองกรณีแรกเนาะเป็นศูนย์กับติดลบ แล้วก็จะมีกรณีที่เลขด้านขวาเป็นบวกด้วยนะครับ แล้วครูก็บอกว่า ไอตัวที่ด้านขวาเป็นบวกเนี่ยเราจะ ใช้วิธี แบ่งช่วงนะครับของอสมการโดยแยกหัวข้อ ออกมาเป็นสองหัวข้อย่อยๆก็คือว่า กรณีที่เครื่องหมายอสมการเป็นน้อยกว่านะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงแค่ในกรณีของอสมการที่มีเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าไปแล้วนะครับ นักเรียนก็ไปตามดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นเรื่องอสมการค่าสัมบูรณ์ตอนที่หนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งที่แล้วเราจบที่เครื่องหมายน้อยกว่า วันนี้เราจะมาต่อด้วยเครื่องหมายมากกว่านะครับ อ่ะเรามาดูรูปแบบของอสมการที่เลขด้านขวาเป็นบวก แล้วก็ ตัวเครื่องหมายอสมการเป็นมากกว่ากัน นะการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ที่มีเครื่องหมายอสมการนะครับเป็นมากกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ก็เน้นที่มากกว่านะจะมีเท่ากับก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวเลขด้านขวาเป็นบวกนั่นเองนะฮะ รูปแบบของอสมการก็คือว่าเป็นค่าสัมบูรณ์ของ ax มากกว่า a นะครับตรงนี้ก็เข้าใจว่า a ที่อยู่ด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเลขที่เป็นบวกนะครับแล้วเครื่องหมายอสมการเป็นมากกว่าเห็นไหม เวลาทำจะแยกเป็นแบบนี้ครับ สรุปได้ว่า ax จะน้อยกว่าลบ a หรือ ax จะมากกว่า a นะครับ แบ่งเป็นสองช่วงนะครับแล้วสองช่วงนี้เชื่อมด้วยคำว่าหรือนะเชื่อมด้วยคำว่าหรือ ตรงนี้ครูจะพูดเป็นเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆเหมือนตอนที่เราทำน้อยกว่าเนี่ย ครูจะบอกว่ามันเป็นอ่าอสมการที่ถอดค่าสัมบูรณ์เสร็จเนี่ยมันจะถูกขนาบข้างด้วยตัวลบกับตัวบวก ดังนั้นไอ้ตัวมากกว่าเนี่ยนะครับครูก็จะบอกว่ามันจะแยกออกมาเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยให้มันน้อยกว่าตัวที่ติดลบ ส่วนอีกช่วงหนึ่งเป็นมากกว่าตัวบวก นะครับ ax น้อยกว่าลบ a ตรงนี้หมายถึงช่วงที่น้อยกว่าตัวลบนะครับ ax มากกว่า a ก็คือช่วงที่มากกว่าตัวบวกนั่นเอง หรือถ้าเป็นอสมการที่มีเท่ากับก็ทำได้ในลักษณะเดียวกัน <coughs> แค่ตัวเครื่องหมายอสมการมีมีเท่ากับเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้เราเราไปดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างก็จะคือแบบฝึกหัดในชีตของเรานั่นแหละนะครับเริ่มกันที่ข้อ สิบเอ็ดนะฮะ <coughs> ข้อสิบเอ็ดนะครับ โจทย์บอกว่าเป็นค่าสัมบูรณ์ของ สาม เอ็กซ์ ลบสอง มากกว่าเจ็ด นะครับเวลาพิจารณาโจทย์ก็โอเคไหมข้างซ้ายเป็นค่าสัมบูรณ์ข้างขวาเป็นเลขบวกนะครับเครื่องหมายอสมการเป็นมากกว่า นะครูให้จำว่าไงครับแบ่งเป็นสองช่วงก็คือน้อยกว่าตัวลบและก็มากกว่าตัวบวก เขียนทีละตัวนะน้อยกว่าตัวลบก็เป็นไงครับ สาม เอ็กซ์ ลบสองก็จะน้อยกว่าลบเจ็ด นะ สาม เอ็กซ์ ลบสองคือตัวพหุนามที่ติดอยู่ในค่าสัมบูรณ์เราถอดค่าสัมบูรณ์ทิ้งนะครับแล้วก็ใส่น้อยกว่าตัวลบก็คือลบเจ็ด หรืออีกกรณีหนึ่งมากกว่าตัวบวกนะฮะก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสอง มากกว่าเจ็ดนั่นเอง นะครับนักเรียนจำคำของครูพูดให้มันติดปากไว้แล้วมันก็จะทำได้นะครับ น้อยกว่าตัวลบมากกว่าตัวบวกนะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปแก้ทีละกรณีนะครับเอากรณีแรกก่อน พหุนามเป็นกำลังหนึ่งอยู่แล้วเพราะนั้นอันนี้ง่ายนะครับย้ายสองไปบวกก่อนนะฮะ ได้ สาม เอ็กซ์ น้อยกว่าลบห้าจากนั้นย้ายสามไปหารครับได้ x น้อยกว่าลบห้าส่วนสาม นะอันนี้ง่ายสบายแก้กำลังหนึ่งนะครับย้ายข้างเอาไปข้างขวาบ้างครับ ย้ายสองไปบวกครับได้ สาม เอ็กซ์ มากกว่า เก้า แล้วก็ย้ายสามไปหารเช่นเดียวกันนะคราวนี้ก็หารลงตัวนะครับได้ x มากกว่าสาม นะ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับครูจะเน้นย้ำนิดนึงนะครับไอตอนที่เราแก้เรื่องน้อยกว่าถ้าเรียนไปดูคลิปเก่ามันจะมีข้อสิบข้อหนึ่งใช่ไหมที่เราต้องแยกกรณี ไอการแยกกรณีของเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยครูบอกว่าจะต้องเอากราฟทั้งสองมา intersection กันหรือว่าเอามาหาส่วนที่มันซ้ำกันหรือทับซ้อนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเครื่องหมายเป็นมากกว่านะครับเราใช้การเชื่อมกรณีด้วยคำว่าหรือ นะครับไอ้คำว่าหรือเนี่ย มันหมายความว่าให้เอาคำตอบมา union กัน นะครับ union ก็คือการเอาคำตอบสอง สองช่วงที่เราได้ในสองกรณีเนี้ยมารวมกันเลยนะครับดังนั้น นักเรียนก็ เขียนไว้นะว่านำคำตอบทั้งสองกรณีมา union กัน นะครับหรือถ้าใครจำได้ก็อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้แต่ถ้าเขียนมันก็จะเป็นการย้ำ ย้ำตัวเองว่าอย่าลืมนะว่าถ้าเป็นกรณีนี้ต้องมา union นะครับเอามา union ก็คือเอากราฟเนี่ยมาเขียนบนเส้นจำนวนให้ ทั้งสองช่วงมารวมกันอยู่ในคำตอบเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นจุดมีอะไรบ้างนะครับจุดบนเส้นจำนวนก็จะมีลบห้าส่วนสามกับสามนะครับใส่เรียงจากน้อยไปมากจากนั้นก็ ลากลูกศรแสดงจำนวนที่ตรงกับอสมการที่เราได้มาซึ่งกรณีแรกก็คือ x น้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่าลบห้าส่วนสามดังนั้นไอ้จุดลบห้าส่วนสามเราจะต้องลากลูกศรไปทางซ้าย นะครับ ก็คือแสดงจำนวนที่มันน้อยกว่าลบห้าส่วนสามลงไปนั่นเอง ส่วนอีกช่วงหนึ่งที่จุดสามเนี่ยอสมการที่ได้คือ x มากกว่าสามเพราะฉะนั้นลูกศรมันก็เลยไปทางขวา นะครับ ก็เอาคำตอบมาเขียนกราฟแค่นั้นแหละแล้วก็ตอบครับ ก็จะเป็นช่วงเปิดลบ infinity ถึงลบห้าส่วนสามแล้วก็ไป union กับ สามถึง infinity เห็นไหมครับ เอาคำตอบมา union กันเพราะนั้นถ้าเกิดกราฟมันมีสองทางนะครับเราก็ต้องเอาเซตสองเซตที่เป็นคำตอบมา union กันนั่นเอง ช่วงของอสมการก็ถือว่าเป็นเซตเหมือนกันนะเป็นกลุ่มของตัวเลขเพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องหมาย union แทนการรวมคำตอบสอง สองช่วงนี้เข้าด้วยกันนะครับ ต่อไปข้อสิบสองครับ นะลักษณะจะคล้ายๆกันนะทีนี้ถ้านักเรียนเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นค่าสัมบูรณ์ตัวเดียวนะครับเราจะต้องย้ายข้างตัวเลขไปอย่างข้อสิบสองนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ลบห้า มากกว่าศูนย์ นะข้างซ้ายมันติดตัวลบห้าอยู่เดี๋ยวก็ย้ายไปครับ ก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม มากกว่าห้านั่นเอง นะครับแบบนี้ก็เข้ารูปแบบเนาะด้านซ้ายติดค่าสัมบูรณ์ด้านขวาเป็นบวกแล้วอสมการเครื่องหมายเป็นมากกว่านะครับเป็นมากกว่าถอดค่าสัมบูรณ์ได้สองช่วงคือหนึ่งน้อยกว่าตัวลบนะครับก็เลยได้ สอง เอ็กซ์ บวกสาม น้อยกว่าลบห้า อีกช่วงหนึ่งมากกว่าตัวบวกก็ สอง เอ็กซ์ บวกสาม มากกว่าห้าเห็นไหมครับทำตาม step เลยนะฮะ ไปแก้ทีละขั้นครับอ่ะครูขอไปเร็วนิดนึงนะใครไม่ทันก็ stop ไว้ได้นะครับ ย้ายสามไปลบก่อนนะครับก็ได้ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าลบแปดนะจากนั้นย้ายสองไปหารอีกทีหนึ่งก็จะได้ x น้อยกว่าลบสี่ ด้านขวาบ้างครับย้ายสามไปลบได้ สอง เอ็กซ์ มากกว่าสอง แล้วก็สองไปหารครับได้ x มากกว่าหนึ่ง ลักษณะเดียวกันเลยนะครับสองกรณีนี้จะต้องนำคำตอบมา union กันเพราะฉะนั้น วาดกราฟใส่จุด นะครับใส่จุดสองจุดก็คือลบสี่กับหนึ่งซึ่งมันแยกกันอยู่นะครับ น้อยกว่าลบสี่ไปทางซ้ายมากกว่าหนึ่งไปทางขวาตอบครับ ลบ infinity ถึงลบสี่ union กับหนึ่งถึง infinity นะครับตาม step ตามขั้นตอนไม่มีอะไรหวือหวามากมายเลยนะครับ ถ้าเราจำ concept ได้แล้วก็พิจารณาโจทย์ว่าโจทย์แบบนี้ต้องทำแบบนี้นะ นะครับขั้นตอนการแก้สมการไม่ได้มีความยากอะไรเท่าไหร่นะฮะ วันนี้น่าจะเสร็จเร็วด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่า อธิบายด้วย PowerPoint สไลด์แบบนี้นะครับมันก็ไม่ต้องเสียเวลามาเขียนเนาะ นักเรียนก็สามารถที่จะหยุดวิดีโอแล้วก็ จดตามได้นะครับครูก็ไม่ต้องรอนะ ต่อไปข้อสิบสามครับวันนี้เราทำแค่สี่ข้อพอนะ ข้อสิบสาม ไป โจทย์ข้อสิบสามนะครับค่าสัมบูรณ์ของห้าลบ สอง เอ็กซ์ ครับมากกว่าเท่ากับสามนะเวลานักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นักเรียนเอ่อเอะใจนิดนึงว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ไปแบ่งช่วงเลยนะครับมันน่าจะเกิดมีความซับซ้อนในการแก้อสมการแน่เพราะว่าตัว x มันติดลบสองอยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะ เราเคยทำข้อแบบนี้มาแล้วนะข้างในที่เป็น x ติดลบอยู่ในค่าสัมบูรณ์นะครับเราก็จะต้องสลับก่อนนะ ให้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบห้านะครับสลับที่กันไป นะครับ x ของเราจะได้เป็นบวกเนาะเวลาไปแก้อสมการจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเอาลบมาคูณให้มันเป็นบวกอีกนะครับอ่ะ รูปแบบเป็นไงครับข้างซ้ายติดค่าสัมบูรณ์ด้านขวาเป็นเลขบวกเครื่องหมายอสมการเป็นมากกว่านะครับแยกออกเป็นสองช่วง มากเอ่อน้อยกว่าตัวลบมากกว่าตัวบวกนะครับอันนี้ครู ทีเดียวเลยนะนักเรียนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะ น้อยกว่าตัวลบมากกว่าตัวบวกเพียงแค่ว่าเครื่องหมายมันมีเท่ากับเพิ่มเข้ามาก็ไม่สนใจละเราก็ใส่เครื่องหมายไปตามนั้นนะครับย้ายข้างครับด้านซ้ายนี่ย้ายห้าไปบวกนะครับได้ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับสองย้ายสองไปหารได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ด้านขวานะครับย้ายห้าไปบวกก็เป็น สอง เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับแปด ย้ายสองไปหารอีกทีได้ x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ จากนั้นก็เอาไปเขียนเส้นจำนวนนะครับในเส้นจำนวนของข้อนี้เครื่องหมายมีเท่ากับเราก็เลยต้องใส่เป็นจุดทึบนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งก็จากจุดหนึ่ง เอ่อ ชี้ลูกศรไปทางซ้ายนะน้อยกว่า x มากกว่าเท่ากับสี่ก็ชี้ไปทางขวานะแยกกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นกราฟที่แยกกันซ้ายขวาอยู่แล้วนะถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะครับ คำตอบเราก็จะเป็นลบ infinity ถึงหนึ่งนะครับเป็นช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดนะ union กับปิดสี่ถึง infinity นั่นเอง นะ ไปข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายจะเป็นกำลังสองซึ่งอาจจะ ไม่ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าเราแยกกรณีอยู่แล้วใช่ไหม อืมแล้วก็แก้ไปตามแต่ละกรณีแต่แต่ละกรณีเป็นกำลังสองก็ นึกย้อนไปถึงการแก้อสมการกำลังสองแล้วกันนะครับ ทีนี้ข้อสิบสี่เนี่ยก่อนที่จะทำเราต้องย้ายหนึ่งก่อนนะหนึ่งที่ติดลบอยู่ด้านซ้ายนะครับย้ายไปครับ เป็นค่าสัมบูรณ์ของ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งแล้วมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ก็จะเข้ารูปแบบเนาะด้านซ้ายติดค่าสัมบูรณ์ด้านขวาเป็นบวกนะครับเครื่องหมายเป็นมากกว่าแยกเป็น น้อยกว่าตัวลบแล้วก็มากกว่าตัวบวกนะ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งนะน้อยกว่าตัวลบ หรือ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเป็น มากกว่าตัวบวกนะไปแก้ทีละตัวนะครับข้างซ้ายก่อน เราจะต้องยึดหลักในการแก้อสมการกำลังสองนะครับซึ่งการจะแก้อสมการกำลังสองต้องย้ายให้ข้างขวาเป็นศูนย์ก่อนเสมอ นะครับ หรือจะย้ายข้างใดก็ได้นะข้างซ้ายหรือข้างขวาข้างไหนก็ได้ขอให้มันมีศูนย์สักข้างหนึ่งนะครับอย่างข้อนี้ก็ย้ายลบหนึ่งที่อยู่ด้านขวาไปแล้วกัน ย้ายลบหนึ่งไปก็เป็นบวกหนึ่งนะครับไปเจอด้านซ้ายด้านซ้ายดันติดลบหนึ่งอยู่นะลบหนึ่งบวกหนึ่งก็หมดเลยนะครับเหลือศูนย์ดังนั้นข้างซ้ายเราก็จะเหลือแค่ x กำลังสองลบ x นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ก็ใช้วิธีการดึงตัวร่วมได้นะครับดึง x ออก ในวงเล็บเราก็จะเหลือ x ลบหนึ่งนะตรงนี้เป็นเรื่องเก่าตั้งแต่เรื่องแยกตัวประกอบสมการแล้วนะ นะครับ จากนั้นก็เอาคำตอบที่ได้ไปเขียนเส้นจำนวนอย่าลืมนะว่าตอนนี้เรากำลังแก้อสมการกำลังสองซึ่งเป็นเรื่องเก่านะครับเพราะฉะนั้นครูจะไม่อธิบายเยอะนะนักเรียนไปย้อนดูเองได้นะครับ ได้แยกตัวประกอบแล้วทำยังไงมันคือ step ห้าขั้นนะ basic เลย step ห้าขั้นทำไงครับเช็ค x ว่าเป็นบวกเรียบร้อยหาค่า x ไปใส่บนเส้นจำนวนใช่ไหมครับแบ่งช่วงเป็นบวกลบบวกแล้วก็ เขียนช่วงคำตอบที่ตรงกับอสมการนะอย่างข้อนี้น้อยกว่าเนี่ยมันจะตอบช่วงลบ ซึ่งมันก็จะอยู่ช่วงตรงกลางนั่นแหละเพราะเวลาเราแบ่งช่วงมันเป็นอะไรบวกลบบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นลบมันก็อยู่ตรงกลางนะครับเครื่องหมายมีเท่ากับก็ใส่จุดทึบให้มันจบนะฮะ ไปกรณีด้านขวานะครับเราก็ย้ายเหมือนกันครับย้ายหนึ่งที่อยู่ด้านขวาไปลบข้างซ้ายแต่ว่าในกรณีนี้มันมีลบหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วเราย้ายหนึ่งไปลบอีกทีมันก็กลายเป็นลบสองนะครับก็เลยได้ x กำลังสองลบ x ลบสองมากกว่าเท่ากับศูนย์นั่นเองแยกตัวประกอบครับ คราวนี้ต้องแยกเป็นสองวงเล็บนะฮะก็เลยเป็น x บวกหนึ่งคูณกับ x ลบสอง นะตรงนี้ครูก็ไม่อธิบายนะ เราถ้าเราแยกตัวประกอบไม่เป็นเรามาจนถึงป่านนี้ไม่ได้นะครับ ได้ค่า x แล้วก็ไปใส่บนเส้นจำนวนนะครับเราได้ลบหนึ่งกับสองช่วงที่เป็นบวกคือคำตอบของเรานะเพราะอสมการเป็นมากกว่าจุดเป็นจุดทึบเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้สองกรณีนี้คำตอบมันจะเป็นช่วงของมันใช่ไหมครับเราบอกว่าสองกรณีนี้ถูกเชื่อมด้วยคำว่าหรือโดยหลักการแล้วก็คือให้นำคำตอบมายูเนียนกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอากราฟสองกราฟไปใส่ในกราฟเดียวกันนั่นเองนะครับ จุดของเราก็เรียงครับเรียงจากน้อยไปหามากตามปกติ ซึ่งในสองกรณีนี้เราจะมีเลขอยู่สี่ตัวนะฮะตัวที่น้อยที่สุดก็คือลบหนึ่งแล้วก็ตามด้วยศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองเป็นตัวที่มากที่สุด พอใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาช่วงของกราฟในแต่ละกรณีมาใส่ตามที่เราเห็นเลย นะศูนย์ถึงหนึ่งก็อยู่ตรงกลางอยู่แล้วใช่ไหม นะครับไอ้ลบหนึ่งที่ไปทางซ้ายมันก็ไปทางซ้ายของมัน นะสองที่เป็นจุดทางขวาก็ชี้ลูกศรไปทางขวานะฮะ เรารวมเป็นคำตอบเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็มองเป็นกราฟเดียวกันสรุปว่าข้อนี้จะได้สามช่วง union กันนะครับก็ตอบไปครับ ลบ infinity ถึงลบหนึ่งปิดนะฮะ union ช่วงปิดศูนย์ถึงหนึ่งแล้วก็ปิดสองไปจนถึง infinity ครับผม วันนี้เอาแค่นี้ครับสี่ข้อนะที่เป็นสมการที่อยู่ในรูปของตัวเลขด้านขวาเป็นบวกนะครับและเครื่องหมายสมการเป็นมากกว่านะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยนักเรียนควรจะสรุปใจความสำคัญได้แล้วนะว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือรูปรูปแบบของอสมการที่ข้างซ้ายเป็นค่าสัมบูรณ์แล้วด้านขวาเป็นตัวเลขแต่ทีนี้มันจะแบ่งแยกย่อยไปอีกว่าตัวเลขเป็นบวกไหมหรือว่าตัวเลขเป็นลบหรือตัวเลขเป็นศูนย์นะครับนักเรียนก็พยายามลำดับความคิดลำดับจัดเก็บความทรงจำของตัวเองให้เป็นระบบนะครับเวลาที่เจอโจทย์แล้ววิเคราะห์พิจารณาว่าโจทย์เนี้ยมันตรงกับรูปแบบไหนเงื่อนไขเป็นยังไงแก้แบบไหนนะครับ ย้ำๆทำบ่อยๆโจทย์ที่อยู่ใน ชีตอยู่ในวิดีโอที่ครูลงให้เนี่ยนะครับนักเรียน ทำครั้งเดียวแล้วคิดว่าตัวเองยังจำไม่ได้นักเรียนก็ทำใหม่นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าตัวเองจะคล่องแล้วก็เข้าใจในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะสุ่มโจทย์ก็ได้บางทีก็ไม่ต้องเรียงนะเพราะในชีตเนี่ยมันจะเรียงเป็น step เป็นเนื้อหา แต่ว่าเวลาเราอยากจะทดสอบจริงๆเราก็แค่ สลับข้อดูนะครับสุ่มมาหลับตาแล้วก็เอาปากกาจิ้มปึ๊กอ่ะได้ข้อนี้ก็ลองทำข้อนี้ดูอะไรแบบนี้นะครับเป็นการฝึกตัวเองนะเราเรียนออนไลน์เราเรียนอยู่บ้านเราก็ต้อง ฝึกฝน ฝึกทำด้วยตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับคลิปสั้นๆง่ายๆสี่ข้อนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับของเรื่องอสมการค่าสัมบูรณ์แล้วเราก็จบแล้วนะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ